สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้อันออกมาสวนมั่นค่ะ มาเบิ่งความเสียหายของพายุลูกนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยความหวังของชาวสวนเนาะค่ะเนาะเบิดเลยความหวังของเฮานี่ หลังจากที่พายุเข้ามาได้สองสามมื้อพี่น้องออกมาสวน ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งสวนมันเนาะค่ะเนาะเบิ่งความเสียหายของมันเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะเบิ่งหัวมันนี่พี่น้อง หัวมันจนง่างขี้ดินขึ้นมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยตีตนเจ้าของโอ้ยตายตายตาย แม่นเบิด เสียหายหลาย ออกมาเบิ่งน้ำตาแทบตกในเลยล่ะพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิมาเฮ็ดกับชาวสวนแบบนี้เนาะ คือว่าล่ะค่ะธรรมชาติโทษธรรมชาติบ่ได้ดอกค่ะ แต่ผู้ที่อั่นเพิ่นท่วมบ้าน ไหลไปน้ำน้ำเพิ่นก็ยัง ทำใจได้เนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาปีหน้าเฮาปลูกเอาใหม่เนาะค่ะเนาะแต่ว่า มันก็เสียความรู้สึกค่ะ ที่เฮ็ดมานี่ ความหวังเฮาที่เฮารอคอยเนาะค่ะพอสิได้เก็บเกี่ยวแน่ผัดมาเป็นจังซี่ซะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ขอฝากพี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้ในเด้อค่ะเด้อเบิดแห้งสียางเลยพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องภัยธรรมศาสตร์เนาะค่ะเนาะ เฮาก็โทษบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาหาเฮาแบบในแบบใดเนาะ ก็มีแต่ทำใจไว้เตรียมใจรับมันให้ได้เนาะค่ะเนาะ ถึงมันจะเสียหาย จังใดก็ตามเฮาก็ ยังพอมีแห้ง สู่เฮ็ดต่อไปเนาะค่ะเนาะ ปีหน้าเริ่มใหม่ เนาะค่ะก็ บ่เป็นหยังค่ะให้กำลังใจเจ้าของไป ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจอยู่เฮาก็สู้กับ มันต่อไปเนาะค่ะกับภัยธรรมชาตินี่แหละ นะคะเนาะ นี่ น้ำตาแทบตกในเลยแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ว่าไปยังสู้ต่อไปให้กำลังใจให้กำลังใจเจ้าของไปเรื่อยๆสู้ๆพอซุ่มที่ใดหันก็ยังพอมีอยู่ หวังว่าบ่มาอีกเนาะค่ะพายุเนาะ ขอให้เป็นปีนี้ครั้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้ออย่าสุมาอีกเถอะอย่ามาซ้ำต่อ อีกเถอะแค่นี้ก็ซ้ำใจพอแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ เสียดายหัวมันเด้พี่น้องเอ้ย หัวมันกำลังงาม ภัยธรรมชาติเป็นเหตุนะคะเนาะ เอ้ย ให้กำลังใจเจ้าของสู้ต่อไปค่ะ บอกยังก็บ่ได้ ปากบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแต่ยืนเบิ่ง จมก็บ่ได้ จะสิจมให้ไผ นะคะเนาะ เดี๋ยวจะทำใจแหละพี่น้อง ย้ำแหละปีหน้าจังเอาเฮ็ดใหม่ นี่แหละภัยธรรมศาสตร์เราบ่รู้ว่ามันสิมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ คันมาค่อยๆมาเบาๆมันก็บ่เสียหายหลายคันมาแห้งก็นี่แหละค่ะความเสียหายเนาะค่ะเนาะ เสียดายหัวมันเด้พี่น้องเอ้ย หัวมันกำลังงาม ภัยธรรมชาติเป็นเหตุนะคะเนาะ บ่รู้ว่ามันสิมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ คันมาค่อยๆมาเบาๆมันก็บ่เสียหายหลายคันมาแห้งก็นี่แหละค่ะความเสียหายเนาะค่ะเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะเด้อ เพื่อให้ มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่กะ สู้ต่อนะคะเนาะพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ